สวัส
อันนี้เป็น หลวงปู่ทวดที่ บูชามาจากวัดภูมิรินทร์กุฏิทอง
ใช่ใช่ครับผม
วัดภูมิรินทร์กุฏิทองอยู่ที่ แม่กลองนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อยู่ในโบสถ์หรือว่ากุฏิเจ้าวาด
อยู่ในโบสถ์ครับผม
อยู่ในโบสถ์ สวัสดีครับสวัสดี ผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับผม คลิปนี้เป็นช่วงเช้าๆนะครับผมก็เช่นเคยครับวันนี้ครับผมอยู่กับจารย์วิทย์นะครับผมอยู่ข้างหลังครับกำลังส่องพระอยู่นะครับ สำหรับนี้จะมีพระรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
เพราะว่า
นี่ครับ
เอียงของ
โอ้
น้อง
สวัสดีน้อง
น้องชายปู่ที่เพิ่นเสียไป
มีพระเครื่องอ๋อ
ที่เราเป็นพยาบาลเนาะหายมา
วัตถุมงคลคุณแผนบ่เนี่ย
คุณแผนคุณแผนที่กำลังดังเลยเนี่ยคุณแผน
มาแต่ไสที่มาบ่ฮู้
เนี่ย
มาเนี่ย
ได้ไหมจังไหน
น้องชายปู่เพิ่นให้มาที่เราเป็น
นี่เขากำลังเล่นขุนแผนกัน
อ๋อ
พยาบาลเราได้เป็นพยาบาล
ท้าวเวสล้นไปแล้วเรือขุนแผน
เนี่ย
ครับขุนแผนเริ่มมา เวทเริ่ม
เป็นเนื้ออย่างนี้
อาจจะเป็นเนื้อดินนะ
อ๋อเนื้อดิน
ท้าวเวสเริ่มล้นแล้วเดี๋ยวขุนแผนมาแบบ
แท้นะ แท้นะ สวยนะ ไม่ใช่องค์ไม่กระเป๋า
องเดียว
องค์เดียว <laughs> โอ้เลดสวยนะเลดหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อรวยป่ะ
องรวย
ปีไหน
ปี63
อ๋อปี63
บัวเฮาสิเบิ่งแดงใดว่ามาแต่ไส
ก็ก่อนอื่นต้องเบิ่งพิมพ์ก่อนว่า มาใส่
เพราะว่า
แล้วก็ไปศึกษาก่อนว่า
สร้างมา
ไอ้ ไอ้คุณแผน
นี่คุณแผน
คุณแผนรุ่นนี้มันหมองได้สั่งแน่
น้องพ่อให้มาบ่
น้องปู่
น้องปู่ให้มานะครับ น้องที่ทำงานข้างหลังก็ เป็นยันนะครับผมยัน องค์นี้ไม่เคยเห็นนะเป็นเนื้อดินนะไม่เป็นเนื้อดิน
ปวด
แต่ดูแล้วฟอร์มดีนะผมต้อง
ล็อก รู้ว่ามันติดโอนพระ
ไปศึกษาสักหน่อยนะครับเพราะว่าองค์นี้ไม่ทราบที่มาจริงแต่ดูแล้วน่าจะเป็นพระแท้นะครับผมพระแท้
องค์ละร้อยละร้อยละร้อยพระเก่า เออแต่ว่ามันอยู่กับรูปมันอ่ะเขาก็
นะพระแท้
ได้แชร์ไป
สวยนะครับ
พระมันจะแบบดีๆทั้งนั้นเลยองค์ละ120องค์ละนั่นน่ะ มาอะไรสุด
เรียนด้วยจานโตบ่
เนื้อดิน
ตรวจ
สวยครับถ้าใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม
แจ็คที่มา
ไม่รู้จักที่มานะครับ กับอาจารย์วิทย์ตรงนี้ก็ มี พระเครื่องวัตถุมงคลนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเลยนะครับผมเยอะเลยนะครับ นี่มีหลวงปู่ทวดมาให้ดูมาให้ชมเยอะนะครับ
ตรงไหนก่อนเอาในพวงก่อนแล้วกัน
ในพวง จันช่วยถือหน่อย อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ ช่วยนี่ที่มา นี่ก็เคย ทำคลิปไปแล้วครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวด ปี06วัดประสาทบุญญาวาสนะ พระพิธีพิธีใหญ่นะครับผม เป็นพระเหรียญนะครับ ข้างหลังเป็น ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อันนี้คือเป็น เม็ดแตงครับเม็ดแตง เนื้อ อัมบังกาเนาะ
ครับผม
เป็นปีศูนย์
กระไหลเงิน
กะ ไม่ใช่
ปากกากระไหลเงินเนี่ย
อ๋ออัมบังกากอะไรเงิน เป็นปี08นะครับผม อันนี้เป็นถ้าแท้ดูง่ายนะครับดูง่าย เหมาะสำหรับสุภาพสตรีหรือว่า เด็กๆนะครับห้อยคอตรงนี้เปิดราคานะครับ <laughs> ไม่เปิดนะอาจารย์ไม่เปิดนะเพราะว่า
เหรียญองค์เดียวองค์เล็กเหรียญองค์เดียว
ก็คือหายากนะครับ
ครับผม
หายาก หายาก เป็นปี08เป็นพระที่ท่านพระอาจารย์ทิมนะท่านปลุกเสกครับ ก็เป็นที่นิยมเนาะของ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหา สายวัดช้างให้สายหลวงปู่ทวดนะครับผม เป็นที่สอดแสวงหานะครับ แล้วก็ นี่ก็คือ ที่เป็นเนื้อโลหะเตารีดนี่ฮะก็เป็นหลวงปู่ทวด ที่ เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็เอามาดูอีกครั้งหนึ่งก็มาดูอีกรอบ นี่ยังเป็นข้อกังขาอยู่ว่าหลวงพ่อรวยปลุกเสกหรือเปล่า
ใช่ครับผม
มีหลายท่านบอกว่าไม่ได้ปลุกเสกนะครับ แต่มีหลายท่านก็บอกว่าปลุกเสกแต่ไม่มีในสารบบ ใช่ไหม
ใช่ครับผม เหมือนไปปลุกเสกแล้วก็ประวัตินะเหมือนที่อ่านประวัติมา ก็เหมือนปลุกเสกแล้วให้ไอ้ทหารภาคใต้อะไรนี่แจกทหารภาคใต้
มี3 องค์นะครับผม องค์นี้ เปิดไหมหรือเปล่า
ก็เพิ่งไปประมูลมา
ไปประมูลมานะ
ประมูลมาได้กัน
แบบ
แต่ราคาก็หลักร้อยไม่แพงหรอกราคาหลักร้อย
ไม่แพงนะ เป็นที่น่าสังเกตก็คือ ข้างหลังบางทีก็จะเป็นแบบ เป็นเลขไทยนะ นี่ก็เป็นเลขอาราบิกที่เป็น run number ต่างกันยังไงอะ
ผมว่าน่าจะเป็นที่เนื้อมากกว่า
ที่เนื้อใช่ไหม
ครับผม แต่ว่ามีกล่องหมดนะแต่ว่าไม่ได้เอากล่องมามีกล่องหมดเลย
ปีไหนอะ
ไม่แน่ใจ
แน่ใจนะ นี่ก็เป็น ชุด3 องค์ใช่ไหมประมูลมา
ครับผมก็คือ ไปประมูลแต่ละที่มานะไม่ใช่ว่าที่เดียว
อ๋อ
แต่ละที่
สวยครับ แต่ก็อีกองค์ อันนี้ไม่รู้ที่มานะ
องค์นี้เขาบอกว่าปลอมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอามาว่าเลียนแบบนะ
ใช่
ปู่ทวด ถ้าเราศรัทธานะ แม้แต่รูปภาพท่านนะที่ไม่ได้ปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะเคยเจอประสบการณ์นะ
อ๋อ
การ นะครับชุดนี้ชุดหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้อีกองค์นี้เป็น อะไรครับ
เนี่ย ตัวนี้เนื้อว่าน แต่ไม่แน่ใจว่าออกปีไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนื้อว่านนะฮะ นี่เป็นพระใหม่ ที่ไหนไม่รู้ใช่ไหม
ก็ จำไม่ได้แล้วตอนที่เอามาเพื่อนให้มาเนี่ย
เหรอ
เขาไปวัดมาแล้วเขาก็เอามาฝากแบบเช่ามาฝากไง
อ๋อ
แต่ก็เลยไม่แน่ใจว่า เหมือนจะเป็น อะไรนะที่ ลงไอ้ที่อยู่ตรงประจวบอะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ วัด อะไรนะ
เพราะผมก็ยังไม่เคยไปไหว้เหมือนกัน
นะครับอีก อันนี้ขึ้นคอเลยครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ พี่ๆแล้วพาไป
<laughs>
<laughs>
ได้ เคยไปถ้าจำไม่ผิดเคยไปครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ มีเป็นหลวงปู่ทวดที่ ไปทำความสะอาดมานะฮะอันนี้ก็ไปเลี่ยมกรอบมานะครับ กรอบมา รุ่น111 ปีนะครับผมไปทำกรอบมาแล้วสวยเลย กระทรวงกลาโหมปี41นะครับ
แล้วก็ สวัส
อันนี้เป็น ปู่ทวดที่ บูชามาจากวัดภูมิลินกุฏิทอง
ใช่ใช่ครับผม
วัดภูมิลินกุฏิทองอยู่ที่ แม่กลองนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อยู่ในโบสถ์หรือว่ากุฏิเจ้าวาด
อยู่ในโบสถ์ครับผม
อยู่ในโบสถ์
มีเขามีอยู่หลายพิมพ์อยู่นะแต่ว่าที่เอาสองพิมพ์เพราะว่า มีหน้าเหมือนหน้ายักษ์กับหน้าธรรมดา
อันนี้เช่ามานานแล้ว
นานแล้วครับผมตั้งแต่ไอ้แตกกลุ่มใหม่ๆครับ
อันนี้ยังเป็นข้อกังขาอยู่นะ นี่ครับที่ว่า เป็นพระที่แตกกุใช่ไหมครับแตกกุจาก
ใช่ ใช่
พระอุโบสถใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับ พระที่แตกกุนะครับ แต่มีประวัติความเป็นมานี่ผมไม่แน่ใจนะแต่คืออาจารย์เวทนี่ไปเช่ามาจากวัดภูมิลินทร์กุฏิทองนะครับผม แต่ดูเนื้อหา แล้วก็ทรงพิมพ์ก็โอเคเลยนะครับ ก็ชอบอยู่เหมือนกัน ตรงนี้สวยนะ สวยมาก เป็นเนื้อว่านจากยายักษ์นะครับ คือศรัทธานะครับเมื่อแรงศรัทธาก็บูชามานะครับ ก็มีสององค์ตอนนั้นบูชาองค์เท่าไหร่
ตอนที่ไป มันจะมี500กับ600แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ตอนที่ไปเอามาตอนนั้นอ่ะ
สวยดีนะครับ
เนื้อแห้งดีเนื้อแห้งสวย
ใช่เลยแห้งสวย แต่ตรงติดตรงที่มีขาวๆนี่แหละ
<laughs>
จริงๆนะ แต่ข้างหลังนี่โอเคเลยแต่ชอบองค์นี้มากกว่า แต่ไม่เป็นไรก็หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เลยนะศรัทธานะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับจารย์วิทย์นะครับก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม ก็ใครศรัทธาหลวงปู่ทวดนะครับอย่าลืมอาราธนาพระท่านขึ้นคอแล้วก็ท่อง คาถาของท่านนะครับผม
นะโมโพธิสัตโตอิติภควา
นะโมโพธิสัตว์ ครับนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมกับจารย์วิทย์ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ